ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือน
สนับสนุนรายการโดยโฮเทลทูไทยแลนด์
คุ้นเค
ดอท คอม
ย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย มีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้ มันจะมีในความงดงามรอให้คุณมาเจอทุกเส้นทาง มีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอด้วยตัวเอง
เป็นยังไงบ้างโอ้โหตก ตกใจ ช้าๆก็ได้เข้าหาสัตว์พวกนี้อย่าอย่าวิ่งเร็วนะเพราะว่าเขาจะตกใจง่าย
อะไรคะ
เขาเลี้ยงไว้เก็บมะพร้าวค้รับ
โอ
เออเป็นไง
ไม่คะ
ฮะเป็นไงลูก
โอ้เนาะ หน้าตาน่ารักเนาะ
เดี๋ยวดูแว่นมันชอบแว่น ดูดูดูเงาตัวเองดูส่องกระจก
โอ้ย ตลกอ่ะ
ดูอ่ะดูอ่ะดูอ่ะดู มองมอง
หมอ
มองดูมองมองเงาตัวเอง
ก็ให้ขมวดคิ้วด้วยอ่ะ
งงเงยยี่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 ด้วยจับด้วย เฮ้ยดูนี่
น่ารักอะเหมือนคนเลยอะโอ้ยโอ้ยรูปรูปรูป
ดูดิดิเออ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  งงงงงง
น่ารักก็มาจับแว่นใหญ่เลยดูโอ้ยจูบจูบ
เดี๋ยวจูบอะจูบอะ
เนี่ยค่ะก็เป็นลิงที่โรงเรียน Monkey School นะคะมาต้อนรับนี่สังเกตจากท่านั่งเรียบร้อยมาก น้องเขานั่งแบบเนาะ รับรองนะคุณผู้ชมถ้ามาดูที่นี่นะได้ทั้งแบบการฝึกลิงแล้วก็ได้เสียงหัวเราะกลับไปแน่นอนรวมถึงความน่ารักน่ารักของลิงที่นี่ด้วยบอกว่าสุดยอดมากจริง เนาะ เนาะก่อนแล้วเนาะเนาะอ่ะเห็นไหมพยักหน้า
ตักท่าทางจะตกงานนะมีคู่แข่งแล้วยืนพ้อยขาได้ด้วยอ่ะพระเจ้าโอ้โห อันน่ะเอาอย่างดูนะคุณผู้ชมดูยืนพ้อยขาด้วยโอ้โห สุดๆอ่ะ
ให้เขากินดีอยู่ดี
กิน เขาจะได้อยากเก็บอีก
ใช่เขาเขาคือเขามีแรงในการทำงานด้วยถ้าเขาเขากินดีอยู่ดีเขาชีวิตเขามีความสุข
อะไรที่เขากินอาหารดีที่สุดของเขาที่ควรจะเป็นของเขา
อาหารที่ที่สุดของเขาคือ นม
นมอะไร
นมเป็นนมกล่องนม
นมวัว นมวัวเหรอเขาชอบเลยเหรอ
วัวนี่แหละ คือเราไอ้ลิงยักษ์พวกนี้จะเป็นกินแต่มังสวิรัติ
จ๋า
ไม่กินเนื้อ
ครับครับกินกล้วยกินผักกินอะไร
กินกล้วยกินผักกินผลไม้ทุกชนิด
เฮ้ยมันกินเห็บอ่ะ
หืม
กินเหาลิง
ไอ้นี่มัน
ขนม
เรียกแมลง
อ๋อ
แมลงคือ
กินเป็นแมลง
เหมือนกับ
ได้ปะคะไม่ได้
เพิ่มแคลเซียมเพิ่มโปรตีนให้เขา
ได้
ตัวเนี้ยนะ
ก็กินเหาลิงเห็บลิงไงกินกันเอง
คือเขากินแมลงเล็กๆเหมือนปลวกเหมือนเหมือนมดอะไรเนี่ย
จ๋า
เพิ่มโปรตีนเพิ่ม
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้ปั่นจักรยาน
โอเค ตรงนี้มันคือเส้นทางอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ค่ะ
ป่าชายเลนของหมู่บ้านนะครับ
อืม
หมู่บ้านทุ่งหยีเพ็ง
หมู่บ้าน ทุ่งยีเพ็งใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่
แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเรามาที่เนี่ยเราจะเจอตัวอะไรบ้างคะ
ถ้าเรามาช่วงอย่างเนี้ยฮะช่วงน้ำลงเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนู้นพบปูก้ามดับสีฟ้า
ครับ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้หนูตะโกนเลยสีเหลือง
อ่าสีเหลืองนะฮะสีแดง
ครับ
เรามีฟ้าเหลืองแดงหลักๆ
ครับครับ
นะครับเยอะมากเยอะมากและสวยมากเอ่อเป็นจุดที่นักเที่ยวเวลามาช่วงแบบนี้ครับนะเขาก็จะมาถ่ายรูป
อืม
สวยมาก
อืมแต่
อืม
ครับ
รู้สึกตอนนี้แบบอากาศเย็นมา
ใช่
ใช
กลมแบบ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
่
ใช่ค่ะ
เป็นมุมหนึ่งที่สงบที่นักเที่ยวนิยม
ต้น
นิยมมาพักมาผ่อนคลาย
อาจจะแบบ
มาเดินชมธรรมชาติ
มานั่งอ่านหนังสือ
ใช่ได้ได้หมดเลย
เล่นๆเพราะว่าตลอดทางรู้สึกว่าที่เห็นนะคะจะมีศาลาแบบพักผ่อนสำหรับดูวิวนะคะให้ได้เรื่อยๆเลยแล้วอย่างนี้ใครมาได้บ้างอะคะ
ครับ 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 ทุกกลุ่มเลยฮะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทยเรานักเรียนนักศึกษาพวกกลุ่มครอบครัวอะไรพวกนี้มาได้หมดครับ
อ๋อทั้งชาวต่างชาติคนไทย
หมด
ก็ถ้าจะเด็ดไปกว่านั้นนะคะคุณผู้ชมเอาจักรยานมาปั่นที่นี่ก็ได้รับรองว่านี่ออกกำลังกายไปด้วย
เออ
ได
ได้บรรยากาศด้วย
้ได้ได้ครับ
หรือว่าจะมาพายคายักที่นี่ก็ได้
อืม ได้มีทั้งเรือคายักและก็เรือหางยาว
แล้วก็ เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าถ้าอย่างบางบางกลุ่มมาก็จะนั่งเรือใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่สำหรับ
อ่าใช่ครับ
นั่งเรือสำหรับ
คนที่ไม่ไม่ถนัดพายเรือคายักอะไรประมาณเนี้ย
อ่าก็อาจจะนั่งเรือไปชมวิวรอบๆเห็นบอกว่าไปเกาะลันตาได้ด้วย
เออเออเกาะลัน
ใช่
เอ้ยเกาะลันตาน้อย <laughs> เราอยู่ลันตาอยู่แล้ว
ตาน้อย เกาะลันตาน้อย เออจริงๆข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอ่าวลันตามันมีหมู่เกาะทั้งหมดสิบเก้าเกาะเลย
อือ
อ่
ว้าว
แต่ว่าเกาะที่สามารถเที่ยวได้นี่มีอยู่ประมาณ
า
ห้าหกเกาะที่เที่ยวได้
อืม
ครับ
นะครับซึ่งมีชายหาดที่เราเล่นน้ำมีถ้ำมีอะไรสวยมาก
อืม
ครับ ที่พื้นที่แห่งนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน
ครับ
ค่ะ
กระบี่ครับที่แนะนำพวกเรานะและพาพวกเรามาเที่ยว
ครับ
แต่ที่นี่ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับ สามารถติดต่อได้ได้ที่ทททกระบี่ได้ด้วยเช่นกัน หรือ
ได้ครับได้ครับ
ใช่ค่ะ
ติดต่อตรงได้เลยครับ เบอร์อะไรครับ
ที่ศูนย์ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านทุ่งหยีเพ็ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
ติดต่อผู้ประสานงานก่อนก็ได้ครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม
ครับ
ครับ
ค่ะก็
นะ
ครับผม
จะได้มาเที่ยวในบรรยากาศแบบนี้แบบที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะว่ากระบี่มีอะไรให้เที่ยวเยอะไปกว่านั้น
ใช่ ครับ อืม
เยอะมาก
ครับ
จริงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาปูสีแดงกันเดี๋ยว
<laughs> ไปดูกันนะไป
เชิญเชิญ
ไปค่ะ
เมื่อเธอก็ลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย
ค่ะแล้วมาตรงนี้นะคะก็จะเจอครบเลยทั้งสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเหลืองด้วยนี่กำลังวิ่งไล่ลงรูเขาเรียกว่าปูก้ามดาบก้ามมันจะใหญ่ข้างหนึ่งเนาะเหมือนดาบเหมือนรูปร่างเหมือนดาบแล้วก็อีกข้างก็จะเล็ก สังเกตได้สวยมากสีสวยมากแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนั้นน่ะ เล็กมากตรงกลางเป็นสีดำแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะขาเป็นสีแดงแต่ว่าตัวเท่าประมาณเท่านี้ค่ะ ก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆเยอะ
โอลันตาทาวน์ชุมชนเมืองเก่าลันตาแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เป็นย่านชุมชนที่มีความเก่าแก่มากๆแห่งหนึ่งของไทยเลยครับ ที่นี่อาศัยกันมาหลายช่วงอายุคน แล้วผู้คนที่นี่นะครับ มีทั้งชาวไทยพุทธ และพี่น้องชาวไทยมุสลิม เขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุขและเรียบง่ายมากๆครับ ที่นี่เขามีเอกลักษณ์คือบ้านไม้เก่าแก่นะครับ ที่เรียงรายสองข้างทางทั้งสองฝั่งถนนดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างยิ่งเลยครับ
มันจะเวลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้น
ตอนนี้เราอยู่ที่ ลันตาใหญ่ฮะกำลังข้ามไปสู่ลันตาน้อยนะครับ สังเกตได้ว่าอีกหนึ่งปีนับจากวันนี้ที่ที่บันทึกภาพนะครับ จะมีสะพานข้ามระหว่างเกาะลันตาน้อยกับลันตาใหญ่นะครับทำให้สองชุมชนนี้สามารถที่ไปมาหาสู่ได้ง่ายขึ้น แล้วการที่ใช้เรือเฟอร์รี่ก็จะเหลือขาเดียวครับ จาก mainland จากแผ่นดินใหญ่ครับข้ามมาสู่ลันตาน้อยดังนั้นก็ การเดินทางฮะก็จะสนุกแล้วก็เพิ่มคนท่องเที่ยวมาที่ลันตาได้มากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ
สนับสนุนการเดินทางโดยรถเช่าเอวิส